สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้ส่งงานกับ Toyota Camry นะครับผมเปิดไฟหรี่ครับอ่าเมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะติดเป็น Devil Eye ตาสีแดงครับ สีช้ำๆเลยนะครับคันนี้นะครับโคมเดิมของลูกค้าเป็นชุดโปรเจคเตอร์โรงงานมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างวันนี้ได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนเป็นชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX แปดจุดหนึ่งครับพร้อมด้วย Ballast Fast สิบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผม อ่า เปิดไฟเปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye นะครับ จะตัดการทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เปิดไฟสูงครับ นี่ครับ ลูกค้าได้อัปเกรดชุดหลอด แอล อี ดี ไฟสูงด้วยนะครับโปรเจคเตอร์ร้านเรานะครับ เป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับผม เดี๋ยวดูแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไปนะครับ สำหรับคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงนี้สว่างทั้งซอยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ใน Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ผมครับ